ค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะที่มิ้งได้มีโอกาสมาเรียนที่พระคริสตธรรมเชียงใหม่ค่ะสิ่งที่ประทับใจในอย่างแรกเลยนะคะก็คือเมื่อมาที่นี่ค่ะมิ้งก็ได้พบเจอบรรดาคุณครูคณาจารย์เพื่อนผู้รับใช้นะคะที่ น่ารักมากๆค่ะมีอัธยาศัยไมตรีแล้วก็ การที่เข้าหาพูดคุยรู้จักกันและกันเป็นครอบครัวนะคะก็ ทั้งในเรื่องของการที่ได้เรียนเนื้อหาต่างๆนะคะมีความทันสมัยนะคะปรับหลักสูตรต่างๆก็ทำให้มิ้งเองรู้ว่าที่นี่นะคะพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ อีก step หนึ่งนะคะแล้วก็ในการที่จะพัฒนาผู้รับใช้ของพระเจ้าให้เกิดผลยิ่งขึ้นไปค่ะแล้วก็สิ่งที่เรียนรู้นะคะก็คือว่าการที่เราเองจำเป็นจะต้องรู้จักพระเจ้าบนพื้นฐานพระวจนะคำที่ถูกต้องนะคะหลายครั้งหลายสิ่งเราคิดว่าเรารู้แล้วสำเร็จแล้วเข้าใจแล้วนะคะแต่พอมาเรียนเราก็ยิ่งรู้ว่าเรายังเรียนไม่พอยังเรียนรู้ไม่พอค่ะนี่คือสิ่งที่ได้เรียนรู้ว่าชีวิตของเราจะต้องเรียนรู้เรื่องราวของพระเจ้าตลอดชีวิตค่ะ